สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผมครับ วันนี้คนหมานๆ มาใส่กับไว้อีกแล้วพี่น้อง ข้าวเบิดเอาข้าวมาเติมครับ ว่านนี่ เติมใส่กองข้าวที่เฮาใส่กับไว้ครับผม นี่หมายริมห้วยคือเก่าครับ มาครับผม มายามไปนำกัน ใส่ไว้บ่หลายครับ ใส่ไว้ประมาณเจ็ดแปดหลังครับ แถวริมห้วย โอ้ ยังเหมือนเดิมครับผม โอ้ นี่เริ่มหนาวมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ลมเย็นๆ มาอีกแล้ว แถวมุกดาหารนะครับผม อำเภอนิคมคำไสครับ มาเบิ่งหลังต่อไปครับผมพี่น้อง หลังนี้ใส่ไป 2 อาทิตย์แล้วบ่ถืกเทื่อ เติมแต่ข้าว เอ้า กับไปไสล่ะ กับเสีย อุ้ย โดนครับผม โดนครับ โดน เรียบร้อยครับ โอ้โห บักเอฟอีก บักเอฟใหญ่ครับ โอ้ จนหมดจอครับพี่น้อง โอ้ มันลอยกินหลายมื้อแล้ว เสร็จครับผม หนึ่งแต้มครับ หมายริมห้วยเด้อครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เดี๋ยวไปยามอีกสี่ห้าหลังอีกฝั่งโน้นครับ ไปพี่น้อง หมานหมานนะ อุ้ย ใสสวย